สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศวัดสระกำแพงใหญ่พี่น้องอำเภออุทุมพรวิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับมื้อนี้ผมกับผ่านมาทางนี้พอดีครับ มาทางราศีครับไปบ้านลูกค้ามาแล้วก็ว่าสิไปปางกูครับ เฒ่าแก่เห็นว่า เพิ่นสิมาถ่าย เอ็ม วี ครับน้องอุ๋งอิ๋งก็เลยมาอัปเดตบรรยากาศ ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งกันครับนี่ครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ก็ได้มาถ่าครับนี่พี่น้อง ได้มาถ่าถ่าอีหล่าครับ ตอนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งครับกำลังเดินทางมาพี่น้อง อืมกำลังเดินทางมา พี่น้องก็ถ้าติดตามรับชมครับ บ่ว่าแต่ช่องใดก็มาอัปเดตให้ แฟนคลับได้เบิ่งกันทั่วถึงครับนี่พี่น้องคือบรรยากาศสดๆครับ วัดสระกำแพงใหญ่นี่ครับ บรรยากาศก็สวยงามครับ นี่ นี่ครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้พี่น้อง ติดกับกับอุทุมพรวิสัยครับนี่วัดสระกำแพงใหญ่ จังหวัดศรีสะเกษเฮานี่แหละครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีก ที่หนึ่งครับที่คนมากราบไหว้ อย่างหลายพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศ สดๆครับตอนนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวน้องอีกจักหน่อยก็เดินทางมาครับ ผมก็มาอัปเดตบรรยากาศให้ได้เบิ่งก่อนพี่น้องนี่ครับ อืม นี่ครับ บรรยากาศข้างในพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ วัดสระกำแพงใหญ่พี่น้องครึกครื้นครับ นี่ ตากล้องเฮาก็มาเซตกล้องไว้ท่าแล้วพี่น้องนี่ครับ นี่ นางรำเฮาก็พร้อมแล้ว นะครับ เพิ่นมาเซตกล้องไว้ท่าน้องอุ๋งอิ๋งครับ อีกบ่โดนน้องก็สิมาฮอดแล้วพี่น้อง นะครับ อัปเดตบรรยากาศให้ แฟนคลับ เอฟ ซี กันได้เบิ่งครับ นี่ครับหม้องนี้ก็สิเป็นน้ำพี่น้อง มันต้องไปเข้าทางเดียวครับ เข้าทางนี้บ่ได้ นะครับ เพิ่นสิเข้าไปถ่ายทางในครับ อืมทางในปราปราสาทเก่าแก่พี่น้อง นะครับ นี่ครับย่างเข้ามาพี่น้องร่มรื่นดีครับข้างในวัดสักกำแพงใหญ่ครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในวัดครับนี่พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศภายในวัด วัดสักกำแพงใหญ่พี่น้องนี่ครับ เริ่มคึกคื้นแล้วครับ แฟนคลับก็เริ่มเข้ามาทยอยกันเข้ามาแล้ว มาถ่าอีหลาครับถ่าน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ บรรยากาศนี่ครับครูต่ำ ก็มาถ่าพี่น้อง นะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ อืม เดี๋ยวอัปเดตบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่ครับ นี่ นี่ครับ มาเบิ่งกองถ่ายครับ วันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี ครับศรีสะเกษสร้างบ้าน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ นี่ครับ อันนี้กองถ่าย เอ็ม วี เพลงครับ อืม พี่น้อง นี่ครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศสดๆตอนนี้ครับนี่ บรรยากาศเซตไว้ท่าแล้วพี่น้อง อืม เซตกล้องไว้ท่าแล้ว นี่ครับ บรรยากาศครึกครื้นครับพี่น้อง นี่ครับ ภายในวัด นี่แหละครับพี่น้อง ถ่าย เอ็ม วี ครับ เอ็ม วี เพลงน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ บรรยากาศ ซ้อมไว้ฐานน้องอุ๋งอิ๋งครับนี่ครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ วัดสักกำแพงใหญ่ครับ นี่พี่น้อง อัปเดตให้ทั่วถึงกันครับ นะครับ เก็บภาพบรรยากาศโดยรวมให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งครับ อืม นะครับ เซตกล้องถ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับกองถ่ายครับ เอ็ม วี เพลงนี่ครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังพี่น้องนะครับ เบื้องหลัง
อายมาเลยพายยมนินเอากระดาษทิชชู่เป่าแล้วก็ปุ๊บปั๊บ
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศถ่าย เอ็ม วี ครับ เอ็ม วี เพลง พี่น้องก็ถ้าติดตามครับใครเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่น้องอืมฝากเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งครับ น้องยังเดินทางมาบ่ฮอดครับ ทีมงานเพิ่นก็เซตกล้องท่าครับ
หนูอยู่หมองหน้าต่างเด้อ
นี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าเบิ่งพี่น้องนี่ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น เอฟ ซี ครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งมาถามน้องครับ เอฟ ซี ทางใดครับนี่
ทั้งอำเภอเดชอุดมจ้า
ครับอำเภอเดชอุดมครับนี่
เอฟ ซี อุ๋งอิงค่ะ
ครับนี่ครับ เอฟ ซี มาถามน้องอุ๋งอิ๋งครับ
แม่จ้า
เดี๋ยวน้องก็ได้มาอีกครับกำลังเดินทางมาครับพี่น้อง นี่ครับ เอฟ ซี ก็เหนียวแน่นพี่น้อง ฝากลองแรงเชียร์แรงใจครับ ให้น้องอุ๋งอิ๋งตลอดพี่น้องนี่ครับ
วัดสากำแพงใหญ่กำแพงหน่อยมันอยู่ทางผล
พาพี่น้องมาบุกกองถ่ายครับนี่กองถ่าย เอ็ม วี
เห็น เห็นเราตามหาหมู่ว่าเมื่อไอ้
นี่ครับ ทีมงานก็มาเซตกล้องถ่ายครับ เซตกล้องถ่ายน้องนี่ครับ
อ่ะเดี๋ยวฝั่งนี้เขาเคลียร์หน่อยนะครับ
ดอกลำดวน
จ้ะพอดีดอกจุ้งมันเอามันสุเอาพอได้มันกำลังสิบ้าน
มาแล้วตัวบอโจมันบอโจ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 
เอฟ ซี ก็มา เหนียวแน่นครับ มาถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง
อุ้ย
เดี๋ยวอีก
โตอยู่
บ่โดนน้องก็ มาถ่าย เอ็ม วี ครับ
แต่งโต๊ะมาแล้ว เห็นพอเป็นไหลสดอยู่เป็นแต่ง
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในปราสาทพี่น้อง นะครับ บรรยากาศภายในปราสาท นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ วัดสระกำแพงใหญ่เฮาพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในปราสาทครับ นี่ครับ ทีมงานเพิ่นก็มาเซตกล้องไว้ท่าพี่น้อง แต่อีกบ่โดนน้องอุ๋งอิ๋งก็สิมาครับ เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศกองถ่ายครับ MV เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ